ดูค่ะ มันดึงไปดูค่ะ มันดึงไป เห็นไหมทุกคนปลากินเบ็ด แค่แกว่งเล่นๆเอง ดูดีนะ เห็นไหมคะ
Jaha, en id. Eller en. En eller? Ja, där var det hoppar, ser du?
เห็นเราตกได้นะ นางก็มาตก ตกแต่ปล่อยออกไปค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าค่อยจะตกจริงๆจังๆ เพราะตอนนี้มันก็ทุ่มกว่าแล้ว ตกแค่ไม่กี่ครั้งเอง นางก็จะไปเอาตัวเก่าขึ้นมาอีก <laughs> นางก็จะเอาตัวที่เราปล่อย อ้าว เข้าไป ดีที่มันหลุดนะคะ พอมันกินแล้วมันก็ เราก็เอามาไว้ตรง ให้มันดิ้นแล้วมันจะหลุดเองมัน <laughs> นางเห็นเราได้นางก็ นางเห็นเราได้ นางก็อยากมี แบบนั้นเหมือนกัน ดูนะคะเป็นปลาอันเนี้ยเห็นไหมคะ เนี่ย ปลาเยอะมากนะคะโนค่ะ เดี๋ยวให้มันหลุดเองมัน เฮ้ย เห็นไหมคะ <coughs> เดี๋ยวมันก็หลุด ปลานี้ตอนนี้กินได้นะคะ แต่ว่าต่อไปนี้ก็กินไม่ได้ บางคนเขาก็กินนะ เพราะว่า ปลาตัวนี้มันจะกินปลาตัวเล็ก ดูค่ะสวยงาม เดี๋ยวให้มันหลุดเองค่ะ เดี๋ยวมันก็หลุดแล้ว มันเหนื่อยมัน เดี๋ยวเราหมุนเข้าไปอีก ดูค่ะ มันเหนื่อยมัน ให้มันหลุดเอง มันมันพักผ่อนเดี๋ยวมันก็ดิ้นอีก เดี๋ยวก็แป๊บนึงก็หลุดแล้วค่ะ ดูนะมันดึงไปค่ะ มันดึงไป คงเหนื่อยนะคะ หรือเจ็บน่ะ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เอ่อซื้อ ไม่ได้จ่าย ยังไม่ได้จ่ายภาษีนะคะ เราก็ตกตกสนุกแล้วเราก็ปล่อยมันไป ขอถ่ายรูปก่อน เอาดิ้นให้มันหลุดเร็ว ดิ้นให้มันหลุดเอง เดี๋ยวก็หลุดแล้วน่ะ เออ เอาเร็วๆ เดี๋ยวก็หลุดแล้วลูก คือเราไม่อยากจับมันด้วยไง ไม่อยากดึงมันด้วย ก็เหมือนมาให้ให้ถ่ายรูปนะลูก แม่ไม่เอาแล้วแม่ก็ปล่อย คงเหนื่อยเนาะ ดูค่ะ ตัวใหญ่นะคะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะคะ ดูค่ะ เหมือนยุงก็จะเยอะแล้วนะคะ อยากปล่อยมันอะให้มันหลุดเองมันไม่หลุด คม เรียกแฟนมาปลดมันออกค่ะ ปล่อยมันกลับ มันคงใส่มันลึกแหละ ดูดิ จะหลุดก็ไม่หลุดน่ะ ให้แกถอดออกให้ มันกินแบบเร็วมาก บางทียังไม่ทำอะไรอะ
Hit.
Nej.
กินลึกแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ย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  เออเดี๋ยวแฟนเขาปล่อยลง
Nu släpper jag tillbaks.
โอ้ แดดก็แดดนะคะแดดร้อนนะคะตอนเนี้ย
Så tar vi hit då.
อ๋อ
Eh.
ไปลูก เจ็บนะคงเจ็บอ่ะ